โอ้หม้อมันเริ่มฮ้อนแล้วลูก แม่แพรวทำกินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมด้วยลูก มาเด้อจ้ะพี่น้อง มากินหมูกระทะ <laughs> กระทะอีดีได้อพี่น้อง กระทะกระเบื้องป้าฝนมาเร็วป้าฝน มาเด้อพี่น้อง น้องโบนัสอยากกินแม่ก็เลยจัดให้ แซ่บหลาย อ้าวไข่ โต๊ะลงไป นี่ หนึ่งใบ มาเด้อจ้าพี่น้อง มีแต่หมูค่ะมื้อนี้บ่มีเนื้อ มีแต่หมูล้วนๆ แล้วก็เห็ดเข็มทอง แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะ เป็นไงลูก โอเคป่ะ แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาเหรอ ฮ้อนพี่น้อง อากาศหนาว กินฮ้อนๆมันสุดยอด มาเด้อจ้าพี่น้อง โอ้น้องโบนัสแซ่บอ่ะ เป็นไงความรู้สึกหม้อแบบนี้ลูก ดีปะ น้องโบนัสมักกันมักอันทาน มักเตาถ่านบ่มักกันเตาไฟฟ้า นางมักเตาถ่านว่ามันหอม อร่อย สองคนแม่ลูกฟินๆ ครับ นี่ทิชชู่เปียกเขาเนี่ยลูก มีทิชชู่เปียกด้วย แซ่บ โหระพากับงามๆพี่น้อง กินสดกระแซบกินสุกกระแซบเด้อผักโหระพาพี่น้อง คันกินสดนี่มันเผ็ด เผ็ดเดียว เอาน้ำหยอดจังหน่อยนะลูกเนาะ เขาบ่มีเนื้อหมูอันเนื้อหมูสามชั้นนะหมูสามชั้นเขาบ่มีเขามีแต่เนื้อหมูล้วนๆเขาก็ต้องได้หยอดน้ำจังหน่อยน้ำมันมันกระเด็นไฟ มันสิเต้นใส่ น้ำมันมันกระเด็นใส่ อร่อยใช่ไหม แล้วแม่เอาสลัด ออร์แกนิกฮะ อันนี้อร่อยกว่านะ สลัดออร์แกนิกอ่ะอร่อยลองไทยนี้ สลัดออร์แกนิกมันกรอบกว่า ของงา อร่อย มันจะกรอบมันจะ บางกว่ากัน ใส่เห็ดเข็มทองพี่น้อง โอเคไหม โอเค แซ่บพี่น้องมาด้วยจ้า มากินน้ำกันก็ที่แซ่บ มวนๆกันหลายๆคน อร่อย สลัดแก้วลูกอร่อย พี่น้อง ติดใจ น้องโบนัสติดใจ แบบ เอา เออ แบบ แซ่บหลายบ่ปากบ่ว่า <laughs> อร่อย อร่อยนะลูก วันนี้วันเสาร์ คุณพ่อไม่ว่าง คุณพ่อพักผ่อน นอน <laughs> คุณพ่อพักผ่อนนอน คุณแม่กับคุณลูกก็เลยมาซุยกัน กินแต่หมูกระทะแบบเก่าหลายเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสไตล์มั่ง แบบนี้ก็โอนะ น้ำมันแซ่บ แซ่บอ่ะ ผักเราเยอะ ติดใจสลัดแก้วใช่ไหม อร่อยอ่ะ แม่บอกแล้วสลัดแก้วอร่อย อร่อยจริงๆนะพี่น้อง สุดยอด ครับ อยากกินปลาเผาไหม หนูว่าหนูอยากกินปลาเผา เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินปลาเผา อร่อย เห็ดเข็มทองสุกแล้ว น้องโบนัสบ่ดอกเห็ดเข็มทอง เอาแต่หมู <laughs> อร่อย อร่อย แซ่บพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วกับน้องโบนัสขอลาไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ เฮาจะมาเบิ่งว่าคลิปหน้าแล้วจะมีเมนูอีหยังสิเฮ็ดสู่พี่น้องกินจ้า โปรดติดตามกันเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย